สวัสดีครับ วันนี้เรามีสาระดีๆมาฝากเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์และสติกเกอร์ที่ติดบนแบตเตอรี่นั้นมีความหมายว่ายังไง ก่อนอื่นต้องเข้าใจคำนิยามคำว่าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ทำหน้าที่เก็บประจุและก็คายประจุ เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ เครื่องยนต์หมุนก็จะไปขับไดชาร์จ ตัวไดชาร์จก็จะทำหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปประจุในแบตเตอรี่ และหลอดเตือนไฟชาร์จก็จะดับลง แสดงว่าระบบการประจุเริ่มต้นทำงาน ดังนั้นแบตเตอรี่จึงมีหน้าที่เก็บพลังงานไฟฟ้า จากรูปจะเห็นว่าวงกลมสีแดงก็จะมีอยู่สองชุดด้วยกันคือ หนึ่ง หกสิบ แอมป์ชั่วโมงกับ สิบสอง โวลต์ โดยที่ สิบสอง โวลต์ คือแรงดันไฟฟ้า แอมป์ หกสิบ แอมป์ชั่วโมง คือความจุของแบตเตอรี่ การหาพลังงานไฟฟ้าสามารถหาได้โดยใช้สมการพื้นฐานดังนี้ นั่นคือ power หรือว่า P เท่ากับ V คูณ A เท่ากับ วัตต์ เท่ากับ จูล per sec นี่คือสมการพื้นฐานทางด้านไฟฟ้า คราวนี้มาดูพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ก็หาจากสมการด้วย วี เอ คูณด้วย H เนื่องจาก H มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้นต้องทำการแปลงให้เป็นหน่วยวินาที จึงมีค่าเท่ากับ สามพันหกร้อย พลังงานไฟฟ้าที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน จูล หรือ สองจุดห้าเก้าสอง เมกะจูล ศูนย์จุดเจ็ดสอง กิโลวัตต์หาได้โดยการนำเอา สิบสอง โวลต์ คูณกับ หกสิบ แอมป์ ก็แปลงให้เป็นกิโลวัตต์ก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง บางครั้งบางคนอาจเข้าใจผิดว่าตัวเลขที่เขียนว่า เอ็น เอส หกสิบ นั่นก็คือความจุแบตเตอรี่ หกสิบ แอมป์ ซึ่งมันไม่ใช่ มันคือเป็นรุ่นของแบตเตอรี่ เอ็น เอส หกสิบ คือแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์ สามร้อยยี่สิบห้า CCA การต่อแบตเตอรี่มีการต่ออยู่สองแบบได้แก่ อนุกรม โดยนำเอาแบตเตอรี่สองลูกมาต่อขั้วบวกต่อเข้ากับขั้วลบ แรงดันไฟฟ้าจาก สิบสอง โวลต์ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ส่วนกระแสจะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ แอมป์ชั่วโมง ในการต่อแบบนี้จะสังเกตได้ในรถบรรทุกขนาดใหญ่อย่างเช่นรถสิบล้อเป็นต้น ส่วนแบบที่สองเป็นการต่อแบบขนาน โดยนำเอาขั้วบวกจ้ำกับขั้วบวก ขั้วลบจ้ำกับเข้าขั้วลบ ส่งผลทำให้กระแสเพิ่มขึ้นแต่แรงดันไฟฟ้าจะเท่ากับ สิบสอง โวลต์ โดยปกติแบตเตอรี่ในรถยนต์ ความหมายของแบตเตอรี่หมดในทางเคมีคือกำลังไฟฟ้าต้องต่ำกว่า สิบจุดห้า โวลต์ ต่อไปมาดูแบตเตอรี่อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น แปดศูนย์ ดี สองหก แอล ที่มีแรงดันไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ ขนาด เจ็ดสิบ แอมป์ชั่วโมง โดยมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ อัตราการจ่ายกระแสไฟฟ้าที่ ยี่สิบ ชั่วโมงของแบตเตอรี่ เจ็ดสิบ แอมป์ชั่วโมง กำลังการผลิตสำรองหรือ RC ที่ ยี่สิบห้า แอมป์ จนกระทั่งแบตเตอรี่หมดที่ สิบจุดห้า โวลต์ ใช้เวลา หนึ่งร้อยสิบแปด นาที Cold Cranking Performance Amp หรือว่า CCA ที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศา F หรือ ลบ สิบแปด องศา C อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ แอมป์ โดยมาตรฐานของ เจ ไอ เอส เอ ซิก หรือค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดอยู่ในช่วงที่ หนึ่งจุดสองแปดศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา C นอกจากนี้แบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นอาจจะใช้มาตรฐานนอกจากนี้อย่างเช่น เอส เอ อี อี เอ ไอ อี ซี และ ดี ไอ เอ็น เป็นต้น ต่อไปมาดูคุณลักษณะการคายประจุ โดยที่แกน Y คือแรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ ส่วนแกน X คือระยะเวลาทดสอบที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อัตราการจ่ายกระแสของแบตเตอรี่ที่ เจ็ดสิบ แอมป์ เป็นเวลา ยี่สิบ ชั่วโมง การจ่ายกระแสคงที่ สามจุดห้า แอมป์ แบตเตอรี่หมดที่ สิบจุดห้า โวลต์ วิธีการคิดโดยนำเอา เจ็ดสิบ แอมป์ชั่วโมง หารด้วยชั่วโมงก็จะได้เท่ากับ สามจุดห้า แอมป์ นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ลูกนี้จ่ายกระแส สามจุดห้า แอมป์ ต่อเนื่องได้ ยี่สิบ ชั่วโมง ต่อไปมาดูการผลิตสำรองหรือค่า Reserve Capacity หรือ RC การทดสอบโดยการนำแบตเตอรี่จ่ายกระแสที่ ยี่สิบห้า แอมป์ ปล่อยจนกระทั่งแรงดันไฟฟ้าถึง สิบจุดห้า โวลต์ ทำการจับเวลา จากผลการทดสอบพบว่าช่วง หนึ่ง นาทีแรกแรงดันไฟฟ้าจะตกแบบทันทีทันใด หลังช่วง หนึ่ง นาทีแรงดันไฟฟ้าค่อยๆตกและจะตกแบบรวดเร็วอีกครั้ง ซึ่งค่าที่มีการจ่ายกระแสทั้ง ยี่สิบห้า แอมป์ และ สามจุดห้า แอมป์ มีแนวโน้มเหมือนกัน แต่ระยะเวลาไม่เท่ากัน ซึ่งค่าค่านี้จะบ่งบอกว่าถ้ามีจำนวนนาทีที่มาก แสดงว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มีความอึด เมื่อเรามาคำนวณแบบง่ายๆ นั่นก็คือเอา เจ็ดสิบ มาหารด้วย ยี่สิบห้า จะมีค่าเท่ากับ สองจุดแปด ชั่วโมง หรือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นาที ความเป็นจริงนั้นได้แค่ หนึ่งร้อยสิบแปด นาที ดังนั้นที่ว่าแบตเตอรี่ เจ็ดสิบ แอมป์ชั่วโมง ไม่ได้หมายความว่าจ่ายกระแส เจ็ดสิบ แอมป์ ต่อเนื่องได้ หนึ่ง ชั่วโมง นั้นเป็นความเข้าใจผิด ต่อไปมาดูอีกค่าหนึ่ง นั่นคือค่า CCA หรือ Cold Cranking Amp เป็นการจ่ายกระแสเพื่อสตาร์ทใน เครื่องยนต์เย็น หรือความสามารถในการทนที่ถูกกระชากกระแสไฟฟ้าในการสตาร์ทต่อครั้ง ซึ่งค่า CCA ยิ่งสูงยิ่งดี จากรูปทางด้านซ้ายมือจะเห็นว่าเปรียบเทียบว่าค่า CCA เหมือนกับท่อระบายน้ำที่มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง และก็ขนาดใหญ่ตามลำดับ ท่อระท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ สามารถจ่ายน้ำได้มากกว่า ท่อระบายน้ำขนาดเล็ก เหมือนกันกับการจ่ายกระแสไฟฟ้า ถ้าค่า CCA น้อย การจ่ายกระแสช่วงสตาร์ทก็จะน้อย ค่า CCA มาก การจ่ายกระแสก็จะมาก ผลที่ตามมานั่นก็คือ สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้หลายครั้ง หรือว่าสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ที่มีความจุ ซี ซี ที่มาก วิธีการหาค่า CCA ของเครื่องยนต์เพื่อที่จะเลือกซื้อแบตเตอรี่มีวิธีการดังนี้ นั่นคือนำความจุกระบอกสูบคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสาม นั่นคือค่าคงที่ จากตารางด้านขวามือจะเห็นว่าค่า CCA ขั้นต่ำเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง สามพัน ซีซี ดังนั้น Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบ จึงใช้ค่า CCA อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ แอมป์ เพราะใช้ระบบ Start Stop System ทั้งๆที่ตัวมันจริงใช้แค่ค่า CCA ขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แอมป์ก็พอ ดังนั้นแบตเตอรี่ลูกนี้สามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ได้สบาย สุดท้ายนี้สามารถสรุปเบื้องต้นคร่าวๆได้ว่าในการเลือกซื้อแบตเตอรี่จะต้องรู้ หนึ่ง แรงดันไฟฟ้า กี่โวลต์ สอง ความจุแบตเตอรี่ กี่แอมป์ชั่วโมง ยิ่งความจุยิ่งเยอะแบตเตอรี่ก็ยิ่งมีขนาดใหญ่ สาม การจ่ายกระแสถึกทน นาน หรือค่า ซี อาร์ โดยปกติบางบริษัทจะไม่มีข้อมูลในพวกนี้ และสุดท้ายรถยนต์ของเราติดเครื่องบ่อยหรือก็ใช้ค่า CCA ที่มาก หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ชมและผู้ฟังขอบคุณครับ